เริ่มแล้ว งานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้า สาดสนุกสุดอะเมซิ่ง เนรมิตสยามสแควร์ หนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศไทย ให้เป็นสวนน้ำ สวนสนุก มีกิจกรรมความสนุก อัดแน่นตลอดทั้ง สาม วัน สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงถึง สี่ ทุ่ม ณ สยามสแควร์ เที่ยวฟรีตลอดงาน เทศกาลงานสงกรานต์ปีนี้ ร่วมฉลองปีใหม่ไทย พร้อมสาดความสนุก สาดความมันกันแบบจัดหนักจัดเต็ม ภาพบรรยากาศความสนุกสนานในงานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้า เมื่อปี หกเจ็ด การันตีความปัง สยามทำถึง นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินับล้านคน มาเที่ยวงานกันอย่างเนืองแน่นตลอดทั้ง สาม วัน ความสนุกความมันกลายเป็นไวรัลดังไปทั่วงาน สงกรานต์สยามผ้าขาวม้าสาดสนุกสุดอะเมซิ่ง เริ่มตั้งแต่วันนี้จัดต่อเนื่องไปถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่ม สิบเอ็ด โมงถึง สี่ ทุ่ม ณ สยามสแควร์ งานนี้เที่ยวฟรีตลอดงาน
ครับทุกครั้งที่มีเทศกาลสงกรานต์นะครับเราก็นึกถึงนะครับความสนุกสนานนะครับแล้วก็กลับไปนะครับบ้านหาจะได้ไปรดน้ำนะครับแล้วก็ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้นะครับที่สยามสแควร์นะครับนะเป็นประเพณีนะอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับและร่วมกับทททร่วมกับหลายๆหน่วยงานเลยนะครับอยากให้สงกรานต์นะครับเป็นวัฒนธรรมมรดกตกทอดและก็มีความสนุกอยู่ด้วยวันนี้นะครับเป็นความพิเศษสุดนะครับถ้าสยามสแควร์คือความหมายของวัยรุ่นนะครับนะวันนี้นะครับสงกรานต์ที่เป็นวัยรุ่นที่สุดและก็ปลอดภัยที่สุดนะครับตามประเพณีวัฒนธรรมเกิดขึ้นที่นี่นะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางนะครับใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางของสงกรานต์ที่ทุกคนพลาดไม่ได้ครับ
ไฮไลท์ในการจัดงานครับอาจารย์มีอะไรบ้างครับ
ครับไฮไลท์ในการจัดงานนะครับวันนี้นะครับเราไม่ได้เป็นเรื่องของงานสงกรานต์นะครับเรามีงานต่างๆนะครับที่สำคัญเราเอาเยาวชนนะครับนิสิตมีการแสดงนะเป็นเรื่องของการแสดงสี่ภาควัฒนธรรมด้วยและมีกิจกรรมสนุกสนานอื่นๆด้วยนะครับท่านรองอธิการบดีเชิญครับ
ครับก็ปีนี้นะครับเราจำลองสวนน้ำสวนสนุกขนาดใหญ่มาอยู่ใจกลางสยามนะครับ มีทั้ง tower น้ำต่างๆนะครับ แล้วก็มีสไลเดอร์ยักษ์นะครับ แล้วเราก็มีขบวนแห่ทางวัฒนธรรมนะครับ ขบวนแห่พระพุทธรูปสำคัญ ขบวนฟ้อนรำตามนะครับ แล้วก็มีขบวนแห่รถแห่หมอลำลำซิ่งต่างๆ ทั้ง สาม วันนะครับ ก็จัดเต็มความสนุกเหมือนเดิมนะครับ มีเวทีคอนเสิร์ต มีตลาดร้านร้านอาหารใครหิวใครอะไรก็สามารถกินซื้อกินได้นะครับ
และสำคัญที่สุดนะครับท่านเคยเห็นแฟลชม็อบนะครับวันนี้เป็นแฟลชม็อบรำวงนะครับนะคนออกมานะครับรำวงพร้อมๆกันนะอยากสนุกสนานนะครับนะสาดน้ำสงกรานต์กันแล้วก็รำวงกันไปด้วยกันนะครับยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเกิดขึ้นที่นี่นะครับขอเชิญนะครับที่สยามสแควร์เกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่สิบห้าครับ
และทางกระทรวงวัฒนธรรมนี่เรามีการสนับสนุนยังไงบ้าง
กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ โดยท่านรัฐมนตรีสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศลท่านมีนโยบายว่าอยากจะยกระดับประเพณีสงกรานต์ให้เป็นประเพณีระดับโลก วันนี้เนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมเองปักหมุดหมายที่จะเชิญชวนนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติมาท่องเที่ยวประเทศไทยประเพณีสงกรานต์เราจัดทั้งหมด สิบแปด จุดทั่วประเทศนะครับ โดยมี สี่ มิติด้านวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม รวมไปถึง สิบเจ็ด มาตรการที่เราดำเนินการอยู่นะครับ แต่ละจุดที่เราจัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอัตลักษณ์ประจำแต่ละที่ แล้วก็จะมีการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม รวมไปถึงมีศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามนะครับ โชว์ให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ วัยรุ่นที่มาเที่ยวกันนะครับ วันนี้กรุงเทพก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เรามาดำเนินการจัดและเปิดงานกันนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด จุดของกระทรวงวัฒนธรรมในกรุงเทพครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็วันนี้นะครับถ้าเรามองเรื่องของสงกรานต์เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายนะครับที่อยากนะครับให้นักท่องเที่ยวมาเห็นซอฟต์พาวเวอร์นะซอฟต์พาวเวอร์ power คือพลังนะครับ soft คือเบาๆเบาๆคืออารมณ์ครับอารมณ์วันนี้เป็นอารมณ์สนุกสนานของสงกรานต์วันนี้เราจะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับมาเห็นความสนุกสนานเห็นประเพณีเห็นวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับที่มีความสนุกสนานและขณะเดียวกันนะครับได้ถ่ายทอดเรื่องของสุนทรียภาพความสนุกสนานไปด้วยกันและเกิดขึ้นที่เดียวที่สยามสแควร์นะครับแห่งนี้นะครับนะเป็นความสนุกของเยาวชน ความสนุกของประชาชนคนไทยที่สามารถนะครับนะเชื่อเหลือเกินว่าดึงดูดนะครับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศพลาดไม่ได้แน่นอนนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับ
ครับผมขอบคุณ
ที่นี่มีการกำชับมาตรการยังไงบ้างอะเรื่องของความปลอดภัย
สำหรับมาตรการความปลอดภัยนะครับวันนี้เนี่ยครับเราสนุกสนานแต่เรามีความปลอดภัยทั้งกายทั้งใจนะครับทุกคนเข้ามาด้วยความรู้สึกอิ่มเอิบนะครับจะรู้สึกว่าไม่มีเรื่องของเอ่อ sexual harassment นะครับแล้วก็จะไม่มีเรื่องของการเอ่อล่วงละเมิดใดๆนะครับเรามีนะครับได้นะครับทางตำรวจท่องเที่ยวนะครับและตำรวจปทุมวันนะครับคอยดูตลอดและที่สำคัญนะครับเรามีนิสิตตำรวจท่องเที่ยวนิสิตนะครับจะคอยเป็นสับปะรดคอยดูนะครับความปลอดภัยกับทุกท่านวันนี้สยามสแควร์ความสนุกและก็ปลอดภัยและก็เป็นตัวอย่างของซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงนะครับดึงดูดทุกท่านให้มีความสนุกเกิดขึ้นที่นี่ครับเชิญชวนนะครับ